จะเป็นยังไงครับผมถ้าเกิดว่าในอนาคตโลกของเราเกิดการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์เปลี่ยนให้มนุษย์กลายเป็นซอมบี้และเหล่าอสุรกายต่างๆรวมถึงเหล่ามนุษย์กันเองครับผมที่จะต้องแย่งชิงทรัพยากรเพื่อเอาตัวรอดจากในสถานการณ์เช่นนี้ได้เวลาแล้วกับเหล่านักผจญภัยทั้งหลายผมที่จะต้องออกสำรวจตะลุยกับเหล่าสัตว์ประหลาดเพื่อเอาตัวรอดจากโลกอันโหดร้ายนี้และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Undawn เกม Survival เอาตัวรอดที่ดีที่สุดณตอนนี้ และกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้เรามาอยู่กับคลิป EP พิเศษรวมคำถามยอดฮิต Q&A ของเกม Undawn แล้วก็มาดูดีกว่าผมว่าสำหรับคำถามยอดฮิตที่พี่ลิงไปรวบรวมมาจากตอนช่วง closed beta เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างก็มาลุยกัน มาเริ่มกับคำถามยอดฮิตคำถามแรกที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดเลยก็คือเกม Undawn นี้จะเปิดวันไหน อันนี้ก็ได้มีการ confirm จาก Official แล้วผมว่าตัวเกม Undawn นี้จะเปิดในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ผมก็จะเป็นตัว Open Beta ตัวเต็มสมบูรณ์ 100% โดยในขณะที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่าตัวเกมผมกำลังจะนับถอยหลังเปิดในอีก 1 สัปดาห์ต่อจากนี้แล้วผมเพราะฉะนั้นใครที่รอเล่นอยู่ผมอีกอดใจเดียวก็จะได้เล่นเกมกันแล้วนะ ถัดมากับคำถามที่ 2 หนึ่งในคำถามยอดฮิตไม่แพ้กันเลยผมก็คือเกมนี้สามารถเล่นบน PC ได้ไหม เพราะว่าตัวเกมก็ผมออกแบบมาสำหรับการเล่นใน mobile ก็หลายคนก็กังวลว่าบางทีเนี่ยโทรศัพท์ไม่แรงพอที่จะเล่นหรือยังไงกลัวเล่นไม่ไหวกระตุก แต่เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลนะผม เพราะว่า confirm จาก Official แล้วเหมือนกันก็คือตัว PC เวอร์ชันจะมาแน่นอนแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น cross platform กับ mobile ด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเล่น PC หรือเล่นมือถือก็สามารถเล่นด้วยกันได้คำถามที่ 3 กับวิธีรับ skin สุด limited ไปแบบฟรีๆเลย โดยสำหรับวิธีการรับ skin แบบฟรีๆที่เป็น skin limited ผมง่ายๆเพียงแค่เข้าเว็บหลักของ Garena ผม Undawn อันนี้พี่ลิงก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า โดยสำหรับสิทธิพิเศษนะผมสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็อย่าลืมทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเอาไว้ผมเมื่อทำครบแล้วผมของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยก็จะเป็นพวก skin ปืนต่างๆรวมถึง skin มอเตอร์ไซค์เรเว่นแบบถาวร ก็ง่ายๆเพียงแค่มาร่วมผมลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใจร้อนนะผมตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เพื่อนสามารถสร้างตัวละครได้แล้วผมโดยการสร้างชื่อแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ใครที่อยากได้ชื่อเท่ๆผมไม่อยากโดนแย่งชื่อก็มาสร้างกันได้เลยนะแล้วก็ตัวกิจกรรมผมยังไม่จบเพียงแค่ในเว็บหลักเท่านั้นนะผมใน Facebook Garena Undawn นะผมของประเทศไทยก็มีกิจกรรมต่างๆที่จะแจกของให้กับเพื่อนๆแบบเรื่อยๆแถมแจกหนักอีกต่างหากอย่างเช่นกิจกรรมนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งแคมป์รวมกันก็สามารถหาได้ในเพจหลักผมครบ 80 คนก็จะได้แฟชั่นฟรีอีก 1 เซต นอกจากนั้นยังไม่พอผมกิจกรรมอื่นๆ ก็ยังมีอีกอย่างเช่นเข้าร่วมในส่วนของตัว Discord พิมพ์ชื่อของตัวละครของเพื่อนๆลงไป ผมทำกิจกรรมให้ครบ ก็จะลุ้นแก้วน้ำเสื้อผ้าแล้วก็พวกหน้ากากผ้า และก็คำถามยอดฮิตคำถามที่ 3 เกมนี้สายฟรีสามารถสู้สายเติมได้หรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าสำหรับเกมนี้ผมพิเศษมากก็คือเอาจริงๆเนี่ยในเรื่องของการเล่นสายฟรีและสายเติมเนี่ยแทบจะไม่มีความต่างกันเลยผม ถ้าเกิดว่าสายฟรีผมขยันฟาร์มแร่ฟาร์มของครับผมเรื่อยๆทุกวันทุกวันสามารถที่จะรวยเหมือนสายเติมได้เอาจริงรวยกว่าสายเติมด้วยสำหรับคนที่โชคดีผม ด้วยระบบของ mechanic ของเกมนี้ผมสำหรับคนที่เติมเงินมาตัวเกมผมจะให้เงิน level card หรือคือบัตรแพลตินัมซึ่งเจ้าบัตรแพลตินัมนี้ผมสำหรับสายเติมก็จะต้องแปรสภาพให้เป็นตัวเงินโกผมถึงจะสามารถเอามาใช้จ่ายภายในเกมได้หลักๆ ซึ่งเจ้าเงินโกนี้ผมสำหรับสายฟรีก็สามารถได้จากการเก็บในส่วนของอีเวนต์ภารกิจต่างๆ ซึ่งอยู่ภายในเกมนี้ โดยเฉพาะ quest รายวันเนี่ยก็จะได้เยอะมากๆเลยผมสังเกตนะผมถ้าเกิดว่าใครที่เก็บ quest หมดทุกวันเนี่ยก็ได้ไปหน่อๆแล้ว 1,725 โกด้วยกันนะ และนี่คือเหตุผลหลักๆเลยผมที่พี่ลิงถึงได้บอกว่าสายฟรีสามารถที่จะฟาร์มเงินโกฟรีๆได้เหมือนกับพวกที่เป็นสายเติมเลยนั่นเองนะ และก็คำถามที่ 4 ผมเป็นคำถามที่ต่อเนื่องมาจากคำถามที่ 3 ที่หลายคนก็น่าสงสัยก็คืออ้าวแล้วตกลงโกเนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างครับผม โดยเฉพาะสายฟรีทำยังไงถึงจะมีโกในปริมาณมหาศาลมากๆ แล้วก็เร็วๆ หรือก็คืออยากจะรวยไวๆ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยผมสำหรับสายฟรีก็คือฟาร์มใช่แล้วผมฟาร์มตามพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นตัดต้นไม้ขุดหิน เก็บในส่วนของพวกสมุนไพรต่างๆ หรือว่าขุดแร่อะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้ในส่วนของตัว item ซึ่งเป็นวัตถุดิบข้างต้นมา และก็เพื่อนๆผมสามารถนำวัตถุดิบที่ฟาร์มมาได้เนี่ยเอามาขายได้ผมใช่แล้ว นี่แหละครับผมคือหนทางในการรวยของผู้เล่นเป็นสายฟรีนั่นเองเพราะว่าสายเติมครับผม เขาคงไม่ฟาร์มเองหรอกเขาก็มาซื้อเนี่ยแหละจากคนที่เป็นสายฟาร์มทั้งหลายที่เป็นสายฟรีผมแน่นอนว่าวัตถุดิบเหล่านี้ขายออก 100% แน่นอนสำหรับพวกเป็นวัตถุดิบในการพวกค้าปืนค้าอุปกรณ์ต่างๆ หรือบางคนนะผม อยากจะวัดดวง craft อาวุธมาขายก็ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดใครโชคดี craft ได้พวกอาวุธระดับ legend บอกเลยว่ากระบอกหนึ่งหลายพันหลายหมื่นแน่นอนผมโดยเฉพาะอาวุธขั้นสูงๆเนี่ยโอ้โหแพงโคตรโคตรเลยผมและก็ยิ่งเป็นพวกของพิเศษนะผมอย่างเช่นพวกชิปทอง ชิปนี่บอกเลยว่าเซิร์ฟจีนขายแพงมากเพราะว่าชิปเหล่านี้ที่เป็นชิประดับทองผม OP มาก โกงทุกอันก็อยู่ที่การใช้งานด้วยว่าจะเลือกใช้ไงผมชิ้นหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหลักแสนเลยผมหลักแสนโกนะ แต่ราคามันก็จะหมุนเวียนไปตามตลาดผมตามความหายากของแต่ละชิปครับผม และก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็ผมก็คือเกมนี้พิเศษมากคือไม่ว่าไอเทมนั้นเนี่ยจะเป็นไอเทมที่หายาก rare และ OP ขนาดไหน เพื่อนๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสามารถหาได้หมดเลยผมอย่างเช่นในห้องทดลองเขตอันตราย สังเกตว่ามันก็จะมีในส่วนของตัวกล่องให้ด้วยผมใช่แล้ว มีโอกาสได้รับกล่องชิปทองเพราะฉะนั้นสายฟรีไม่ต้องกังวลผม ถ้าใครโชคดีมีโอกาสเป็นเศรษฐีข้ามวันได้ในเวลาอันสั้นเลยนะ คำถามที่5อันนี้ก็คำถามที่หลายคนถามมาเยอะเหมือนกันนะผมกับพี่ลิงก็คือ ถ้าเกิดว่าเล่นเกมนี้แล้วเรามาเล่นทีหลังครับผมจะทันกับคนที่เล่น Day 1 หรือเปล่า โดยสำหรับระบบ EXP ของเกมนี้ผมการเก็บเวลจะเป็นการล็อกที่เป็นรายวันนะผมวันหนึ่งอาจจะปลดล็อกที่3เวล4เวลตามลำดับสื่อยิ่งขึ้นหรือว่าสูงขึ้น การปลดล็อกของวันเนี่ยก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงมาเรื่อยและผู้เล่นใหม่ครับผมเวลาเข้ามา ถ้าเกิดว่าเวลมันต่างกับผู้เล่นเก่ามาก ตัวเกมจะให้ buff เพิ่มอัตรา EXP ผม ยิ่งห่างเยอะก็ยิ่งได้ buff เยอะเพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นที่หลังผมตามมาแบบช้าเป็นเดือนเนี่ยก็สามารถตามผู้เล่นเก่าทันได้ในเวลาอันสั้นนั่นเอง และก็คำถามที่ 6ครับผมคำถามนี้ก็ยอดฮิตไม่แพ้กันเลยก็คือใน 1 วันในเกมนี้ต้องทำอะไรบ้างครับผม โดยสำหรับหลักที่เพื่อนๆผมจำเป็นจะต้องทำเลยก็คือภารกิจรายวันให้ครบทั้งหมด ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนิดๆขึ้นอยู่กับว่าทีมที่เราเอาเล่นด้วยผม เป็นทีมที่มีศักยภาพมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเป็นทีม Full Auto ก็วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็เพียงพอแล้วผม ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าภารกิจจริงๆที่ต้องทำในแต่ละวันเนี่ยเป็นเพียงแค่ไม่เกิน 10% ของภารกิจทั้งหมดในแต่ละวันนะ โดยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้ลองสงสัยผมว่าอ้าวแล้วอีก 90% ในแต่ละวันที่เราทำกันเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มีอะไรกันบ้าง ต้องบอกว่าเกมนี้ผมเป็นเกม Survival Open World เอาตัวรอดอีก 90% อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าจะเลือกทำอะไรอย่างเช่น บางคนนะผมอยากเป็นนักสำรวจ ก็เดินเปิดแผนที่เดินฟาร์มกล่องเปิด map หาไอเทมลับ ฟาร์มจุดลับ เปิดในส่วนของ spot ต่างๆ ที่อยู่ภายในเกมนี้ หรือบางคนชอบดำเนินเนื้อเรื่อง ก็นั่งทำภารกิจผมที่ตัวเกมให้มาเริ่มต้น หรือว่าเก็บ quest ต่างๆ ซึ่งเป็นการเอาชีวิตรอด อันนี้ก็บอกเลยว่ายาวครับผมเอาจริงแค่ทำแค่เนี้ย เพื่อนๆนี่ก็แทบจะกินเวลาชีวิตมากๆเลยผม หรือบางคนนะผมเป็นสายแฟชั่นหน่อยก็มาสร้างบ้าน ซึ่งบอกเลยว่าการสร้างบ้านนั้นใครที่แบบเป็นสายสร้างก็สร้างเก่งจริงครับผมแต่สายสร้างไม่เก่งแบบพี่ลิงเนี่ยก็เอาแค่โครงแล้วกันนะผม รวมถึงการทำในส่วนของตัวฟาร์มต่างๆนี่ซึ่งเราจะต้องมาจัดการทุกๆประมาณ 4 ชั่วโมง อันนี้บอกเลยว่าฟาร์มสำคัญมากผม ในช่วงต้นเกมกลางเกม late game เนี่ยคือไอเทมที่เราเนี่ยได้จากการเพาะปลูกด้วยตัวเองเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ของ stat ของอาหารที่ดีมากกว่าการเก็บตามทางหรือว่าการเก็บในป่า เพราะฉะนั้นยิ่งทำฟาร์มเยอะก็ยิ่งได้เปรียบเลยนะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายถ่ายรูปสายแฟชั่นนะผม ต้องบอกว่าเกมนี้มุมถ่ายรูปสวยๆมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น dungeon หรือว่าใกล้ๆบอสอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องแสวงหาผมและก็ที่สำคัญอย่างนึงก็คือกลางวันกลางคืนเวลาถ่ายรูปแสงที่ตกกระทบออกมาจะมีความสวยงามที่ไม่เหมือนกันและก็เกมนี้การถ่ายรูปมีหลายแบบ ทั้งที่เป็นแบบสไตล์มุมมองของผมแบบ one shot บุคคลที่ 1 การถ่ายรูปทางอากาศ หรือแม้กระทั่งการใช้งานมุมกล้องถ่ายที่เป็นรูปแบบของการเซลฟี่ครับผม ชื่นชอบใครหรือว่าแอบอยากแบบชอบคนนี้แอบเซลฟี่แบบแอะแอะก็ทำได้เหมือนกันนะ หรือถ้าเกิดว่าใครผมเป็นสาย PVP จ๋าๆ ก็สามารถที่จะ PVP ทั้งวันได้เลยครับผม เพราะว่าการเล่น PVP นี้ยิ่งเข้าสู่ rank ในระดับสูงๆ เพื่อนๆ ก็จะยิ่งปลดล็อกกับผมในส่วนของตัวไอเทมของรางวัลต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆทำเลยผมจะมีผลกระทบต่อ gameplay ทั้งหมด ย้ำว่าทุกอย่างที่ทำมีหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นผมฉายาในระดับสูงๆ ที่ติด top อันดับพวก 1-10 เนี่ย ก็จะเป็นฉายาที่จะได้ในส่วนของตัวโบนัสพิเศษผม อย่างเช่นตัวฉายาที่ลงด่านเชี่ยวชาญศึกได้ damage เพิ่มอีก 2%เกราะอีก 2%เพราะฉะนั้นผมทุกอย่างที่เพื่อนๆทำถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติด top อันดับสูงๆทุกอย่างก็จะมีในส่วนของผลลัพธ์ครับผมติดตามมาแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำอย่างอะไรดี ผมแนะนำเลยว่าฟาร์มครับผม ใช่แล้วเดินฟาร์มเอา ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มมาเพื่อ craft ของใช้เองหรือฟาร์มขาย อันนี้ก็เป็นหนทางเลือกที่แนะนำที่สุดแล้วผมในเรื่องของการเล่นเกมนี้นะเพราะเกมนี้คือเกมแห่งการฟาร์มนั่นเอง โดยเฉพาะผมสายฟรีที่อยากจะรวยเหมือนสายเติม ก็ต้องยิ่งฟาร์มหนักกว่าชาวบ้านหน่อยผมเอาทรัพยากรที่ได้มาไปแปรรูปขายเพื่อเป็นตัวโกแล้วก็มาต่อยอดทำของให้กับตัวละครของเรา และก็คำถามที่ 7 ครับผม อีกหนึ่งคำถามที่ใครเล่นเกมนี้ก็จะถามกันแน่นอนผมทุกคนเลยก็คือ เกมนี้ปืน meta คือกระบอกไหน อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับพี่ลิงครับผมที่ได้ข้อมูลมานี้ จะเป็นข้อมูลที่ได้จากในการเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันแล้วก็เซิร์ฟในส่วนของการเล่น closed beta ล่าสุดมานะ โดยตัวปืนนะผมจะมีแยกเป็น 2 หมวดหมู่ก็คือหมวดหมู่ที่เป็นปืนหลัก แล้วก็หมวดหมู่ซึ่งเป็นปืนรองปืนพิเศษ ซึ่งปืนรองปืนพิเศษในเกมนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 4 กระบอกก็คือ M134 M32 B39 แล้วก็ปืน sniper M82 โดยปืน meta หลักกับผมที่คนเล่นนิยมมากๆครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 กระบอก กระบอกแรกเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยผมกับตัวไรเฟิล AK47 ด้วยความสามารถของตัวปืนผมก็คือหลักๆ damage มันแรง ยิงแป๊บเดียวศัตรูตายไวมาก แล้วก็ลูกกระสุนค่อนข้างเยอะผมเล่นง่ายยิงง่าย กระบอกที่2เห็นเยอะเหมือนกันไม่แพ้กันเลยผมก็จะเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็คือตัว HK416 อันนี้ก็จะมีโบนัส buff ของตัวปืนที่ติดตัวมาก็คือเวลายิงศัตรูจะมีโอกาสเพิ่มโบนัสเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับตัวละครของเราแล้วก็เพิ่มความถึกให้กับตัวละครของเรามากขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือ2กระบอกเลยซึ่งแนะนำในเรื่องของการเล่นช่วงต้นเกมนะผมก็คือเป็น meta ของเซิร์ฟจีนนั่นเองนะ และก็อีกหนึ่งกระบอกครับผมที่เป็น meta ในเซิร์ฟจีนเหมือนกันนะผมก็คือตัว SMG PP19 Bison ก็ด้วยเอฟเฟกต์ครับผมเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์2วินาทีเมื่อโจมตีศัตรูในระยะใกล้ 18 เมตรนะ แต่ PP19 ครับผมโอ้กว่าจะปลดได้นี่คือเลเวล50อะบอกเลยว่าเล่นกันเป็นเดือนนะถึงจะปลดได้นะก็อย่าเพิ่งรีบแล้วกันผมเพราะฉะนั้นแล้วผม meta หลักๆในช่วงแรกก็จะมี2กระบอกก็คือ AK47 กับตัว HK416 ก็จะเป็นปืนหลัก แล้วก็ทางฝั่งของปืนรองก็ผม ปืนรองจะมีอยู่ด้วยกัน4กระบอกก็จะมีปืนฮิว ปืนระเบิด M32 ปืน machine gun แล้วก็ปืน Heavy โดยปืนเหล่านี้ผมการที่จะสร้างได้เนี่ยจำเป็นต้องซื้อแบบพิมพ์เขียวก่อนผมซึ่งต้องใช้เงินโกในการซื้อก็แนะนำว่าสำหรับคนที่งบน้อยสายฟรีแนะนำเลือกสร้างแค่กระบอกเดียวพอก็คือกระบอกของ M32 โดยปืนระเบิด M32 ผมเป็นปืนที่ดีที่สุดแล้วก็เป็น meta ผมในเซิร์ฟจีนด้วยหลักๆก็คือมันสามารถยิงลูกระเบิดเคลียร์ศัตรูที่เป็นกลุ่มได้และยิ่งในช่วงหลังๆบอสและผมต่างๆเนี่ยเวลามันปล่อยลูกน้องมาทีเนี่ยมันจะปล่อยมาที 200-300 ตัว wave แล้วประมาณเกือบ 34 ตัวยิงปืนธรรมดายิงไม่ทันแน่นอนนะผมต้องใช้ปืนระเบิดนี่แหละในการเคลียร์ด่านไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ PVE เรียกได้ว่าสร้างกระบอกเดียวลงได้ทุกโหมดเลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูปืนกระบอกอื่นๆนะผมที่เป็นตัวรีวิวทั้งหมดในช่วง closed beta พี่ลิงทำคลิปไว้แล้วผมสามารถกดที่ตัว i มุมขวาบนสุดของจอได้เลยก็จะเป็นลิงก์ไปสู่คลิปนี้นะ และก็ถึงคำถามสุดท้ายเลยผมกับคำถามที่8ก็จะเป็นคำถามที่มันดูแปลกๆนิดนึง แต่คนถามกันเยอะมากๆเลยผมก็คือเนื่องด้วยเกมนี้ NPC ผมออกแบบมาได้น่าสวยมากโดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็หล่อเพราะฉะนั้นเกมนี้จีบสาวได้หรือเปล่า อันนี้ต้องบอกเลยว่าจีบได้ครับผมจีบได้ทั้ง NPC และก็จีบได้ทั้งผู้เล่น player จริงๆนี่แหละใครเป็นสายเมาส์สายแชทเกมนี้บอกเลยว่าตัวตึงเลยสำหรับสายแชทต่างๆนะ เนื่องด้วยตัวเกมนี้ผมเป็นเกมแนวดำเนินเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกับตัวละครไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีบทพูดกับเราผมซึ่งบทพูดนี้จะมีทั้งผลลบและก็ผลบวกก็จะมีส่งผลต่อค่าความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองครับผมยิ่งค่าความสัมพันธ์เยอะเพื่อนๆก็ยิ่งสนิทมากขึ้นได้รับของ limited ที่เป็นของตกแต่งบ้านหรือว่าของอัปเกรดบ้านที่เป็นกับตัวละครนั้นๆโดยเฉพาะและยิ่งสำคัญในช่วงหลังๆก็ผม late game ก็จะมีตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้กับเพื่อนๆผมได้ทำความรู้จักตอนแรกมันอาจจะยังไม่มีเยอะแต่พอหลังๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครบางตัวผม มีบทบาทสำคัญในเรื่องแน่นอนนะ จะช่วยทำให้gameplay เพื่อนๆเนี่ยเล่นง่ายขึ้นรวมถึงการปลดล็อกฉายาลับบางอย่างกับบางตัวละคร และนี่คือคำถามทั้งหมดของผมที่เป็นคำถามยอดฮิตของเกม Undawn ที่หลายคนถามมาเยอะมากๆเลยผม พี่ลิงก็มาเฉลยในนี้ให้หมดแล้วผมซึ่งเป็นคำถามสำคัญต่างๆ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้อาจจะเป็นสาระความรู้ให้กับเพื่อนๆผมที่กำลังจะได้เล่นเกม Undawn กำลังจะเปิดในสัปดาห์หน้า ก็เหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ